สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 865 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูไว้ชอบดูไว้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องแจ้งน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะพี่ๆนะ แล้ววันนี้พี่ๆลองดูครับพี่ครับพระประมาณนี้พี่ๆ39รายการพี่ๆแต่บอกเลยไว้เลยว่าราคาไม่ได้แพงครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันเย็นๆแบบนี้เอามาแบ่งปันกันไม่แพงพี่ๆลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนจัดไปพี่ๆครับกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือ ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วค่อยจัดกันไปครับพี่ๆครับ พี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนะพี่น้องแล้วยิ่งราคาเบาๆแบบนี้พี่ๆต้องเน้นย้ำเลยว่าท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะไม่มาดราม่ากันนะพี่น้องว่าโอ้โหพี่ขอดูรูปก่อนทำไมไม่ให้พี่ก่อนเพราะว่าพี่ยังไม่ได้บอกว่าปิดเนาะพี่น้องน้องก็ไม่กล้าที่จะเก็บไว้ให้ครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆไม่ถูกใจน้องเก็บไว้ให้ปุ๊บคราวนี้เสียการขายครับพี่ๆครับเสียโอกาสท่านอื่นนะพี่เนาะต้องเรียนกันทำตรงแบบนี้ครับพี่ๆครับปิดก่อนได้ก่อนพี่ๆแล้วก็อย่าลืมนะพี่นะอย่าลืมใช้สิทธิ์กันพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งทีพี่ครับพี่ๆครับ นี่เลยพี่ๆครับใน1รอบปีนะพี่ๆเริ่มตั้งแต่วันที่2เป็นต้นมานะพี่น้อง2มกราเป็นต้นมาพี่ๆครับน้องเก็บสะสมข้อมูลการซื้อของพี่ๆให้ครบทุกรายการพี่ๆครับสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้พี่ๆ ซื้อครบ 60,000 บาทพี่ๆครับจนถึงปีใหม่นู่นนะพี่น้องจนถึง 31 ธันวาคมปี68นะพี่ๆครับพี่ๆเก็บสะสมข้อมูลการซื้อไว้นะพี่ๆครับครบ 60,000 บาทพี่ๆรับไปเลยพี่ๆครับแผ่นทองแบบนี้พี่ๆครับนี่แผ่นทอง 96.5 นะพี่นะซื้อจากร้านทองมาเลยพี่ๆซื้อจากร้านทองที่มีมาตรฐานครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆขนาด1กรัมพี่ๆรับไปเลยพี่ๆเป็นของสมนาคุณให้กับพี่ๆไปนะพี่เนาะสะสมการซื้อครบ 60,000 บาทพี่ๆครับในรอบ1ปีนะพี่ๆครับตั้งแต่2มกราคมจนถึง31ธันวาคมปี68พี่ๆครับ1รอบปีพอดีพอดีแบบนี้พี่ๆครับสะสมไปเลยพี่ๆซื้อครบ 60,000 พี่ๆรับไปเลยครับพี่ๆครับนี่อยากให้มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆพี่ๆครับน้องไม่มีอั้นนะพี่นะซื้อได้พี่ซื้อไปเลยพี่ๆครับซื้อไปครบ 60,000 น้องแจกให้ครับพี่ครับนี่ได้เลยพี่ๆไม่ต้องมานั่งเสี่ยงดวงว่าซื้อครบ 60,000 บาทมีสิทธิ์รับจับรางวัลไม่ใช่พี่ๆครับพี่ๆซื้อครบ 60,000 บาทมีสิทธิ์ทุกท่านพี่ๆครับน้องแจกอย่างเดียวพี่ครับวันนี้แจกไม่อั้นพี่ๆเอาขอให้ซื้อให้ครบเถอะพี่ๆน้องยินดีแจกให้นะพี่เนาะเอาประมาณนี้ครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาเจอช่องเฮงดีพระบ้านดูแล้วเข้าท่าเข้าทางดีพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์ เพจนี้ให้ด้วยพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์ช่องเฮงดีพระบ้านให้ด้วยพี่ๆครับกดติดตามด้วยนะพี่เนาะเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้าน มาแล้วครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดกันนะพี่น้องวันนี้เสียงแหบเสียงแห้งนิดนึงพี่ๆครับแหมผลพวงจากการเดินทางอันยาวนานครับพี่ๆครับพักผ่อนค่อนข้างน้อยพี่ๆก็ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะพี่เนาะอ่ะเรามาเริ่มต้นรายการแรกเลยดีกว่าพี่ๆครับอ๋อลืมบอกไปนะพี่นะนี่ระหว่างที่น้องกำลังซูมกล้องเข้าไปครับพี่ๆครับบอกไว้เลยพี่ๆวันนี้ <coughs> คลิปวันนี้พี่ๆครับพิเศษจริงๆพี่ๆ39รายการพี่ๆครับองค์ละ ไม่ใช่องค์ละสิมีแค่2ช่วงราคาพี่ๆครับ300กับ400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันเนาะพี่ๆเนาะ พระผงครับพี่ครับพระผงหลวงพ่อแฉ่งพี่ๆครับเริ่มต้นรายการแรกพี่ๆมาที่พระผงหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังพี่ๆลองดูแบบนี้พี่ๆครับ2484นะพี่นะนี่เลยครับพี่ๆครับได้มาจากเมื่อวานเลยครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อแฉ่งบางพังนนทบุรีนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเขาเรียกพิมพ์ทรงครุฑครับพี่ครับทรงครุฑแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยๆน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆน่ารักและน่าใช้ดีพี่ๆลองดูได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังพี่ๆลองดูแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆครับเนี่ยบ้านเดียวกันเหมือนกันครับพี่ๆแต่ว่าเนี้ต้องบอกตามตรงเลยว่าน้องไม่ทราบที่พี่ๆลองถามเจ้าของเดิมเขาดูแล้วเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่ๆครับแบบเนี้ยจะเป็นพระสมเด็จนะพี่น้องพระสมเด็จในใบโพแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านไหนรู้ที่ทราบที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะพี่นะเนื้อหาเขาเก่าๆหนึบๆแน่นๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้พี่ๆครับ <coughs> พิมพ์ทรงคล้ายพระสมเด็จนะพี่เนาะพิมพ์ทรงคล้ายพระสมเด็จครับพี่ครับแบบนี้นี่แล้วก็มีใบโพอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เอา300บาท ตลับ1ใบแบบนี้เอาเป็น300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับเพราะว่าน้องไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนเนาะพี่เนาะให้พี่ๆกินตับไปแล้วกันครับพี่ๆครับ <coughs> รายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระสมเด็จผมชอบเนื้อจัดจ้านจริงๆพี่ๆต้องบอกว่าองค์นี้เนื้อจัดจ้านจริงๆครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหเก่าๆจัดๆแบบนี้เผื่อโดนอกโดนใจพี่ๆครับเผื่อโดนอกโดนใจพี่ๆแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระสมเด็จครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆโอ้โหดูเนื้อหาสิครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อโดนใจนะพี่น้องแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูเลยครับพี่ๆครับพระสมเด็จเก่าๆสวยดีแบบนี้ได้มาบ้านๆพี่ๆเอา300บาท รายการต่อมารายการที่4ครับพี่ครับพระสมเด็จอีก1รายการพี่ๆแต่องค์นี้จะมีตลับให้1ใบพี่ๆครับมีตลับให้1ใบแบบนี้พี่ๆลองดูดิเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแตกลายแบบนี้ครับพี่ครับแตกลายแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เก่าๆสวยๆน้องพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับมีเหมือนจะเป็นการแบบอันนี้พี่ๆมวลสารนะพี่น้องก้อนมวลสารอื่นๆที่เขาผสมอยู่ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้เอา400บาท ไม่แพงครับพี่ครับแบบนี้เอา400บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่5พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆครับพระสมเด็จครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆหลวงปู่ภูนะพี่น้องหลวงปู่ภูครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับพิมพ์ใส่ยึดข้างแขนหักศอกครับพี่ครับข้างอกแขนหักศอกแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยผมชอบเนื้อหาแบบนี้นะพี่นะเก่าๆ เขาเรียกอะไรพี่เก่าๆหนึบๆแน่นๆดีครับพี่ครับแน่นจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้พี่ๆรายละเอียดติดคมชัดดีครับพี่ครับแบบนี้ดูพี่ๆข้างอุนะไม่ต้องข้างอุเนี่ยแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่โอ้โหฐานอย่างนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ครับฐานเก่าๆสวยงามดีมวลสารเต็มๆพี่ๆครับต้องบอกว่ามวลสารเต็มๆพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้มีตลับให้1ใบพี่ๆครับตลับค่อนข้างเก่านิดนึงพี่ๆแต่ก็ถือว่าคลาสสิกดีครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอา400 บาท รายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆครับรายการที่6พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆพระกำแพงซุ้มกอพี่ๆครับพระกำแพงซุ้มกอกรุทุ่งเศรษฐีพี่ๆแค่ชื่อกรุก็ดีแล้วนะพี่น้องกรุทุ่งเศรษฐีแบบนี้ครับพี่ๆครับขอให้พี่ๆที่ได้ไปเป็นเศรษฐีกันทุกๆท่านครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพิมพ์ส่งลึกๆพี่ๆเห็นไหมครับพี่ครับในซอกแขนลึกๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระ กำแพงซุ้มกอนะพี่น้องพระกำแพงซุ้มกอกรุทุ่งเศรษฐีชื่อดีดีพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ลองดูได้เลยครับพี่ครับนี่ตรงเนี้ยเนื้อออกเขียวๆนิดนึงนะพี่น้องเนื้อออกเขียวๆนิดนึงพี่ๆครับอาจจะแก่ว่านนิดนึงครับพี่ครับตรงนี้ลองดูพี่ๆแต่โดยรวมแล้วก็จะเป็นสีออกสีน้ำตาลสีดินนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับรายการที่7พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆครับลีลาเม็ดขนุนครับพี่ๆครับลีลาเม็ดขนุนองค์นี้ก็สวยครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีแบบนี้คลาสสิกสุดๆพี่ๆต้องบอกว่าคลาสสิกโดนใจครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับลีลาเม็ดขนุนน้องพี่น้องแบบนี้รายการที่7สวยตลับปุ๊ก1ใบเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่8ครับพี่ครับ25ศตวรรษเนื้อตะกั่วพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูดีสวยไหมครับพี่ๆครับเผื่อโดนใจกันนะพี่น้อง25ศตวรรษพี่ๆครับเป็นอีกหนึ่งพระ ที่น่าสนใจและน่าใช้ครับพี่ครับนี่พิธียิ่งใหญ่ของปี2500ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะหลังยันก็ถือว่าคมชัดดีครับพี่เนื้อตะกั่วอันนี้จะออกตะกั่วแบบขาวๆใสๆหน่อยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเลยพี่ๆเก่าๆสวยดีเวลาปั๊มไปนะพี่น้องมีเส้นกระแสโลหะนะพี่ครับกระแสแรงการปั๊มนะพี่พุ่งทะยานออกไปครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆเนื้อตะกั่วค่อนข้างอ่อนนะพี่น้องเนื้อตะกั่วเขาค่อนข้างอ่อนพี่ๆครับโดนอะไรนิดหน่อยก็ออกเป็นรอยครับพี่ครับแบบนี้แต่ว่าองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยพี่ๆสามารถเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่9พี่ๆลองดูโอ้โหขวัญถุงหลวงพ่อเงินพี่ๆครับขวัญถุงหลวงพ่อเงินกระไหลทององค์นี้สวยสวยพี่ๆแล้วชื่อดีครับพี่ครับหลวงพ่อเงินพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะแล้วก็เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญขวัญถุงเขาเขียนไว้ชัดเจนแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีกระไหลแห้งๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับกระไหลแห้งๆเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูครับพี่ๆครับนี่ในตาคมๆริ้วจีวรคมชัดดีครับพี่ครับหลวงพ่อเงินแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินกระไหลทองสวยงามจริงๆพี่ๆต้องดูดิตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆครับตัวตัดแบบนี้เลยอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆครับรายการที่10พี่ๆนี่เลยครับพี่ครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ๆครับเหรียญมหาราชพี่ๆลองดูแบบเนี้ย เขาจะเรียกว่าเนื้ออะไรพี่ๆเนื้อเงินหรือเปล่าครับพี่ครับแบบเนี้ยลองดูนะพี่เนาะหรือว่าเนื้ออัปปาก้าผมก็ไม่มั่นใจนะพี่นะแบบเนี้ยมีคราบอะไรดำๆเดิมๆนะพี่ๆน่าจะเป็นอัปปาก้าหรือเปล่าพี่ๆครับอัปปาก้าหรือเปล่าพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเขาจะมีคราบยาขัดเดิมๆเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้นะพี่เนาะน่าจะเป็นอัปปาก้าหรือเปล่าพี่ๆครับแล้วก็ผิวออกอมเหลืองๆแบบเนี้ยพี่ๆน่าจะอัปปาก้าแหละครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเหรียญมหาราชหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับพระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างพี่ๆแต่ส่วนตัวแล้วโดยรวมยังดูน่ารักและน่าใช้ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับเหรียญมหาราชหลวงพ่อพรหมมีมาพร้อมตลับ1ใบแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบปี2516ครับพี่ครับปี2516แบบนี้สวยงามและคมชัดยังถือว่าสวยงามและคมชัดดีอยู่ครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอาไป400บาท รายการต่อมารายการที่11ครับพี่ครับนี่เหรียญหลวงพ่อโสธรพี่ๆลงยาอย่างสวยเลยครับพี่ครับลงยาอย่างสวยเลยพี่ๆมีตลับ1ใบแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญเสมาพระพุทธโสธรแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ครับรุ่นเมตตามหานิยมครับพี่ครับแบบนี้นี่หลวงพ่อพระพุทธโสธร number 3059แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับมีตอกยันนะพี่น้องตอกโค้ด ธรรมจักรครับพี่ครับต่อโค้ดธรรมจักรแล้วก็มี run number 3059แบบนี้ครับพี่ๆลองดูสวยงามดีพี่ๆครับน้องได้มาบ้านๆแบบนี้ลงยาสีแดงสวยสดงดงามดีครับพี่ๆแบบนี้ลองดูเอาไป400บาท มีตลับให้1ใบพี่ๆไม่แพงเลยครับพี่ครับแบบนี้เอา400ครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่12พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูหลวงปู่สุขครับพี่ครับพระครูวิมลคุณากรหรือว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่ๆลองดูแบบนี้อันนี้พี่ๆลองดูเนาะพี่น้องเขาเขียนว่าปี2466แบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้น้องไม่มั่นใจว่า2466หรือว่าเป็นย้อนยุคมานะพี่นะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยครับพี่ๆลองดูเนี่ย เขาเรียกอะไรพี่ปั๊มข้างกระบอกนะพี่นะปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพี่ๆครับลองดูได้เลยเก่าดีสวยงามคลาสสิกดีพี่ๆอันนี้จะเป็นกระไหล่ทองครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ครับนี่โอ้โห ขอบข้างกระบอกนะไม่ต้องข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูกระไหล่ทองแห้งๆเก่าๆแบบนี้เอาเป็น400บาท รายการต่อมารายการที่13ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญหลวงพ่อโสธรอีกหนึ่งรายการพี่ๆแต่นี้ว่าจะเป็นเหรียญ เสมาเล็กนะน้องพี่ๆเนาะเสมาเล็กครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงพ่อโสธรแบบนี้สวยๆเลยพี่ๆลองดูรายละเอียดสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับรายละเอียดค่อนข้างสวยงามและคมชัดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเหรียญหลวงพ่อโสธรสร้างโรงพยาบาลปี2509แบบนี้ครับพี่ๆครับวัดโสธรวรารามวรวิหารแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบสวยงามดีเป็นเนื้ออัปปาก้าเก่าๆเก๊กๆแบบนี้เอาไป400บาท รายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่อีกหนึ่งรายการที่ได้มาจากนนทบุรีพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกในครั้งที่ท่านจะไป ป <coughs> ลุกเสกนะพี่น้องที่วัดพระพานะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับจังหวัดนนทบุรีพี่ๆอนุสรณ์สร้างอุโบสถวัดพระพาจังหวัดนนทบุรีแบบนี้ครับพี่ครับนี่หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี2517แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆลองดูตัวหนังสือสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับนี่อนุสรณ์สร้างอุโบสถวัดพระพา ใช่ไหมพี่วัดพระพรานนทบุรีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆลองดูรายละเอียดติดคมชัดดีครับพี่ๆครับ ข้างล่างเขียนว่าเกษมเขมโกแบบนี้แล้วก็ต่อโค้ด1จุดครับพี่ๆลองดูแบบนี้เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่15ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆท้าวเวสสุวรรณพี่ๆอันนี้หล่อไม่ทราบที่พี่ๆครับพระหล่อไม่ทราบที่แบบนี้แต่น่ารักและน่าใช้ดีนะพี่ๆนะน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูได้เลยครับพี่ครับนี่ท้าวเวสสุวรรณพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยๆเนื้อทองเหลืองนะพี่เนาะเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเอา300บาท รายการต่อมารายการที่16ครับพี่ๆครับนี่พระอุปคุตพี่ครับพระอุปคุตแบบนี้สำริดแก่เงินครับพี่ๆครับสำริดออกแก่เงินแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆพระอุปคุตนะพี่น้องพระอุปคุตแบบนี้เก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยๆมีความคลาสสิกอยู่ในตัวครับพี่ครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูเอา300บาท พระอุปคุตพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยอย่างนี้สวยงามดีเอา300ครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่17พี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อวัดเขาตะเขาพี่ๆลองดูแบบนี้นี่เป็นพระพุทธนะพี่น้องพระพุทธหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วลองดูพี่ๆเนื้อหาโลหะค่อนข้างเก่าเลยครับพี่ๆครับเนื้อหาโลหะค่อนข้างเก่าเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูเลยพี่ๆเนี่ยหลังที่เป็นปีนักษัตริย์ก็คือปีละกาปีไก่นั่นเองครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเหรียญเสมาครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อวัดเขาตะเขาน้องพี่น้องแบบนี้ลองดูเอาไป400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนแบบนี้สวยงามมีความคลาสสิกดีครับพี่ครับสวยงามมีความคลาสสิกและมีความลงตัวจริงๆพี่ๆเหรียญนี้ทั้งสวยทั้งมีความมีเสน่ห์นะพี่น้องแล้วก็บ้านๆหิ้งๆน้องได้มาแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ ฝุ่นในซอกในมุมเต็มๆพี่ๆครับแบบนี้ได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับได้มาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ครับแบบนี้เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนพี่ๆครับแบบนี้เอา400บาท รายการต่อมารายการที่19ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆครับรูปเหมือนปั๊มเอ้ยเหรียญรูปหล่อพี่ครับเหรียญหล่อพี่ๆครับเหรียญหล่อเป็นเตารีดนะพี่ครับเป็นพิมพ์ทรงเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีนะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลังเตาหมูพี่ครับหลังหมูพี่ครับหลังหมูนะพี่น้องเขาเรียกว่าวัดคอกหมูนะครับพี่ๆครับแบบนี้ต่อโค้ดหมู2ตัวพี่ๆออกวัดคอกหมูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบมีตลับให้1ใบครับพี่ครับมีตลับให้1ใบแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างเนี้ยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400บาท รายการต่อมารายการที่20ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆต้องลององค์นี้ครับพี่ครับลองดูได้เลยพี่ๆเก่าสวยงามไหมครับมีความเข้มขลังจริงๆครับพี่ๆครับเป็นเหรียญปั๊มนะพี่ต้องเป็นเหรียญปั๊มครับพี่ครับหลวงปู่ทวดพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่ๆหน้าตาติดคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้ดูเส้นสายรายละเอียดสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆดูรายละเอียดเลยพี่ๆครับสวยคมทุกระดูพี่ๆครับแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้อันนี้คือ ตัวอักษรนะเนาะ พยัญชนะครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูอักขระแบบนี้สวยๆพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อทวดวัดช้างให้สวยงามและคมชัดดีพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูครับพี่ครับเอา400 บาท เก่าๆเดิมๆพี่ๆลองดูเนี่ยเก่าๆเดิมๆจริงๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆแบบนี้เอา400 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆลองดูนี่เหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์ครับพี่ๆครับเหรียญหล่อรุ่นแรกเหรียญหล่อเสมานะพี่น้องเหรียญหล่อเสมารุ่นแรกหลวงพ่อศรีสวรรค์วัดนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีแล้วมีรอยจานด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับมีรอยจานที่ด้านหลังแบบนี้ลองดูนะพี่นะแบบนี้เก่าๆสวยดีพี่ๆลองดูเอาไป300 บาท แบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆเก่าดีเข้มขลังดีครับพี่ครับหลวงพ่อศรีสวรรค์พี่ๆหายากนะพี่นะพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่22พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆพระพิฆเนศพี่ๆครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับพี่ครับแบบนี้เทพเจ้าแห่งความสำเร็จพี่ๆลองดูแบบนี้เอาไปทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกประการนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับเนื้อสำริดออกแก่เงินแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อสำริดออกแก่เงินแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อหาเก่าๆพี่ๆครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้พี่ๆเนื้อสำริดแบบนี้นะพี่เนาะเก่าดีสวยงามดีมีความเข้มขลังจริงๆพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆเก่าเข้มขลังถึงใจแบบนี้เอา300 บาท บอกเลยว่าเก่าเข้มขลังจริงๆครับพี่ครับแบบนี้เทพเจ้าแห่งความสำเร็จพี่ๆลองดูเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่23พี่ๆครับนี่บัว5จุดครับพี่ครับบัว5จุดเนื้อทองเหลืองพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีหลังยันยังมีให้เห็นครับพี่ครับหลังยันยังติดถือว่าคมชัดดีอยู่พี่ๆอาจจะมีตัวหนึ่งนะพี่น้องตัวนี้หายไปตัวหนึ่งครับพี่ครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา300 บาท ลองดูนะพี่นะเอา300 บาทเท่านั้นพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่24พี่ๆลองดูแบบนี้พี่ๆครับพระพุทธชินราชพี่ๆครับเหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธชินราชหลวงพ่อโบยวัดมะนาวแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยดีพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันแบบนี้เลยพี่ๆมีตัวหนังสือโดยน้อง2ตัวคือเลข2และเลข3พี่ๆครับไม่ได้ใบหวยนะพี่นะไม่ใช่ว่าใบหวยวันนี้นะพี่นะลองดูครับพี่ครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆครับพระชินราชต้องพี่น้องเหรียญหล่อเป็นพระพุทธชินราชพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆอย่างนี้สวยงามดี ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท นี่อย่างนี้เอา300พี่ครับนี่หลวงพ่อโบยนะพี่นะหลวงพ่อโบยวัดมะนาวเอา300ครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่25พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับเป็นรูปหล่อร้อยองค์พี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเงินครับพี่ครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขตพี่ๆใหญ่เอใหญ่เอสวยๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ดูรายละเอียดสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับรายละเอียดสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อเงินพี่ๆครับนี่ออกวัดห้วยเขตนะพี่เนาะอายุก็น่าจะประมาณปีพศก็น่าจะประมาณ2450 2460โดยประมาณครับพี่ครับแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีพี่ๆเอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่26ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณหล่อโบราณนะพี่เนาะหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้ต้องบอกตามตรงเลยว่าไม่ทราบวัดพี่ๆแต่ว่าชอบความสวยชอบความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่โอ้โห ดูเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพี่ๆไม่ทราบวัดพี่ๆหล่อโบราณแบบนี้น่าใช้ดีครับพี่ๆครับผมสันนิษฐานว่าเขาทำคล้ายๆแบบไม้แกะนะพี่น้องไม้โพแกะแบบนี้พี่ๆเข้มขลังดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่27ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญแจกทานครับพี่เหรียญแจกทานหลวงพ่อพรหมพี่ๆลองดูนี่สวยนะพี่นะเล็กๆน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นพระองค์เล็กๆที่มีความสวยงามมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูเอาไป300 บาท แบบนี้ก็เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะ รายการต่อมาครับพี่ครับรายการที่28พี่ลองดูแบบนี้ครับพี่ครับพระปิดตาพี่ครับพระปิดตาหลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิมอิสริโกครับพี่ครับแบบนี้นี่ลองดูนะพี่น้องเนื้อทองเหลืองครับพี่ครับเนื้อทองเหลืองสวยงามดีครับพี่ครับหลวงปู่ทิมด้านหลังแบบนี้จะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงปู่ทิมครับพี่ครับแบบนี้น้องพี่น้องเขียนตัวหนังสือไว้ชัดเจนหลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้ครับพี่ครับด้านหน้าจะเป็นพระปิดตาพี่ครับนี่ต่อโค้ดทอทหาร1ตัวพี่ครับต่อโค้ดทอทหาร1ตัวแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นหลวงปู่ทิมอิสริโกพี่ๆลองดูเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่29พี่ๆครับนี่เลยพี่ๆจอบเล็กครับพี่ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเลยพี่ๆจอบเล็กหลวงพ่อเงินพี่ๆผ่านการใช้งานมาครับพี่ครับแบบนี้ต้องบอกว่าผ่านการใช้งานมาแบบโชคโชนครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูพุทธคุณเข้าเนื้อเข้าหนังแบบนี้พี่ๆคนโบราณเขาชอบนะพี่เนาะขอให้ได้สัมผัสเนื้อสัมผัสตัวพี่ๆครับเขาบอกว่าพุทธคุณจะวิ่งเข้าไปอยู่ในตัวพี่ๆลองดูแบบนี้จอบเล็กหลวงพ่อเงินพี่ๆครับเขาบอกว่ามีจอบไม่มีจนพี่ๆลองดูแบบนี้แล้วกันพี่ๆลองดูเอาไปใช้ดูครับพี่ครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูเนาะพี่เนาะเอาไป400 บาท รายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่ระฆังหลังค้อนครับพี่ครับหล่อระฆังหลังค้อนแบบนี้ครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยครับพี่ครับเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้พี่ๆลองดูระฆังหลังค้อนครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยๆครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับหล่อโบราณนะพี่น้องเข้มขลังถึงใจครับพี่ครับเขาแบบว่าบอกว่าเหนียวจริงๆพี่ๆครับสายเหนียวไม่ควรพลาดครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่31พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆนี่โอ้โหองค์นี้สวยมากๆพี่ๆครับต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆพี่ๆครับแบบนี้ประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนาะเป็นเนื้อโลหะผสมแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าเขาแก่ทองแดงพี่ๆองค์นี้ได้แก่ทองแดงครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีมีรอยจานนะพี่นะไม่ใช่ว่าไม่มีรอยจานพี่ๆครับมีรอยจานแบบนี้พี่ๆครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้เลี่ยมจับขอบเก่าๆกึกๆพี่ๆลองดูเข้มขลังจริงๆครับพี่ครับแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่32ครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิมพี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อเดิมพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่น้องเป็นเนื้อตะกั่วพี่ครับแบบนี้ตะกั่วน้ำนมเก่าๆพิมพ์2หน้าแบบนี้พี่ๆครับนี่พิมพ์นี้เราเจอได้บ่อยหน่อยครับพี่ๆพิมพ์นี้เราจะเจอได้บ่อยหน่อยพี่ๆครับพระปิดตาพิมพ์2หน้าหลวง พ่อเดิมพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูได้เลยเอา300บาท ไม่แพงเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่33ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆครับรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยชุตินทโรเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆครับพี่ครับนี่พี่ๆปั๊มตาวัดโคสิตารามนี่มีจีวรนะพี่น้องแล้วก็ปั๊มยันแบบนี้ลงไปครับพี่ครับนี่ณชาลิติแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับขนาดกำลังพอดีพอดีห้อยคอแบบสบายๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเบอร์หนึ่งของสีพึ่งต้องนี่เลยพี่ๆครับหลวงพ่อท่าพระกระบอกขึ้นพึ่งพี่ๆแบบนี้สีเขียวเหนียวซับครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆดึงดูดอย่างดีครับพี่ครับแบบนี้สีพึ่งลูกอมนะพี่น้องเป็นลูกอมสีพึ่งหลวงพ่อท่าพระกระบอกขึ้นพึ่งแบบนี้เขียวมรกตมาทีเดียวเชียวครับพี่ครับแบบนี้ต้องบอกว่าสีเขียวมรกตมาเลยทีเดียวเชียวครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเอาไป300บาท รายการต่อมารายการที่35ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆสมเด็จขี่สิงห์พี่ๆครับสมเด็จขี่สิงห์หลวงพ่อเดิมพี่ๆลองดูแบบนี้รอยจานด้านหลังชัดเจนดีครับพี่ครับนี่นะโมพุทธายะเขียนย่อแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆยันครูยันประจำตัวหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพี่ๆสมเด็จขี่สิงห์พี่ๆทำมาจาก กระดูกตัวพี่น้องทำมาจากกระดูกครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพี่ๆสมเด็จขี่สิงห์และด้านหลังรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเดิมพุทธสโลพี่ๆลองดูแบบนี้เอาไป400บาท รายการต่อมารายการที่36ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิดตาวัดโพท่าเตียนและมวลสารเต็มๆพี่ๆครับต้องบอกว่ามวลสารแน่นๆเต็มๆแบบนี้อัดแน่นอัดเต็มจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาวัดโพท่าเตียนมีความเก่ามีความสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับมวลสารอัดแน่นจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพี่ๆเนื้อหาจัดจ้านดีนะพี่นะต้องบอกว่าเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเอาไป400บาท นี่พี่ๆลองดูแบบนี้เอา400บาทเท่านั้นพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะเอา400ไม่แพงครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าไม่แพงพี่ๆลองดูรายการต่อมารายการที่37ครับพี่ครับรายการที่37พี่ๆลองดูแหวนหัวโตนะครับพี่ครับแหวนหัวโตนะใส่นิ้วมือใส่นิ้วชี้ผู้ชายได้สบายๆแบบนี้นะพี่นะแล้วใส่แล้วสวยครับพี่ครับแหวนหัวโตนะครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆนี่ถอดเข้าถอดออกสบายพี่ๆไม่มีหลุดครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับจะหลุดก็มีกรณีเดียวก็คือถ้าพี่เป็นคนข้อตรงพี่ๆครับเป็นคนข้อตรงแบบตรงยาวเข้าไปเลยครับพี่ครับแบบเนี้ยก็จะทำให้หลุดได้พี่ๆแต่ว่าถ้าโดยปกติแล้วคนปกติจะไม่นั้นนะพี่เนาะจะไม่หลุดเลยพี่ๆใส่ได้เลยพี่ๆครับใส่ได้เลยแบบนี้พี่ๆใส่ได้เลยแบบนี้ลองดูครับพี่ครับนี่ถอดเข้าถอดออกสบายพี่ๆครับถอดเข้าถอดออกสบายแบบนี้ลองดูพี่ๆแหวนหัวโตนะแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆครับนี่หลวงพ่อดูสแกณซ่อนหางครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300บาท ไม่แพงเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เอา300ครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรูปถ่ายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่ๆลองดูดิโอ้โหดูประหลอดท่วมๆพี่ๆต้องบอกว่าประหลอดท่วมๆเลยพี่ๆครับแบบนี้สวยจริงเก่าจริงสวยจริงแบบนี้ประหลอดท่วมๆพี่ๆครับเลี่ยมเขาเรียกอะไรพี่นะ อัดกรอบกระจกหน้าหลังแบบนี้นะพี่น้องอัดกรอบกระจกหน้าหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับด้านหลังไม่มีรอยจานไม่มีรอยปั๊มแบบนี้พี่ๆแต่ว่าสวยงามดีแล้วได้ความเข้มขลังดีครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอา400 บาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับเป็นตะกรุดพี่ๆครับเป็นตะกรุดแบบนี้พี่ๆผมเนี่ยดูว่าตรงนี้พี่ๆครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูก่อนพี่เนี่ยรอยจานหลวงปู่ศุขครับพี่ครับรอยจานหลวงปู่ศุขแบบนี้ครับพี่ๆแต่ว่าทีนี้พี่ๆต้องมาลองดูช่วยกันดูตรงๆพี่ๆเนาะกรอบเขาค่อนข้างเก่านิดนึงครับพี่ๆครับนอกเหนือจากการรอยจาน2จุดตรงนี้พี่ๆครับนอกจากรอยจาน2จุดตรงนี้แล้วผมก็ไม่รู้จะดูยังไงนะครับพี่ๆครับว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะไม่ต้องแบบนี้พี่ๆครับแต่ว่าเห็นรอยจานแบบนี้ก็ต้องคิดถึงหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าไว้ก่อนนะครับพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่นะแบบนี้พี่ๆลองดูชุดตะกรุดแบบนี้พี่ๆครับชุดตะกรุดหลวงพ่อหลวงปู่ศุขแบบนี้ครับพี่ลองดูนะไม่ต้องแบบนี้พี่ๆครับหลวงปู่ศุขแบบนี้ปากทองมะขามเฒ่าพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเลี่ยมสามห่วงมาให้เรียบร้อยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท แบบนี้เอา400 บาท โอ้โหสัญญาณกิ่งมาแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้คลิป EP 865นะพี่น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆชอบรายการไหนจัดไปเลยพี่ๆครับชอบรายการไหนจัดไปพี่ๆครับราคาบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆ300กับ400 บาทพี่ๆถือว่าเบาสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยพี่ๆที่ได้เข้ามารับชมนะพี่เนาะก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับแล้ววันนี้ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ๆครับสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญพี่ๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่ๆครับวันนี้เราต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนแล้วเรามาเจอกันตี 5และ4 โมงเย็นเหมือนเช่นเคยครับพี่ครับตี 5และ4 โมงเย็นเจอกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านมีพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ